สวัสดีค่ะ จุ๊บ 59 Auto Car Gallery ค่ะ ประสบการณ์ทำงานนะคะก็คือขายประกันมา 10 ปี ก็หลักๆเลยก็คือโทรออกหาลูกค้าเนี่ยวันละ 100 เบอร์เนาะซึ่งจะมีผู้ติดตามเนี่ยจะอยู่ที่ไม่ต่ำกว่า 5-10 รายต่อวัน ต่อเดือนเนี่ยก็จะขายได้อยู่ประมาณ 20 ราย ที่ความกลัวเลยคือกลัวขายไม่ได้นะคะ ไม่มีความรู้เรื่องสินเชื่อเลย กลัวไม่มีทีมงานสอนงานด้วย ก็กังวลเรื่องนี้ค่ะ รู้สึกบรรยากาศที่นี่ดีมากๆเลยนะคะ มีพี่ๆน้องๆทีมงานนะคะ คอยสอนงาน support งาน มีคู่มือการขายนะคะ มีการสอนทักษะในเรื่องของสินเชื่อนะคะ เรื่องตัว product ของรถนะคะ ก็ทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น ช่วงแรกนะคะมาเป็นแอดมินก่อนมาตอบแชทตอบรายละเอียดลูกค้า มาเรียนทักษะในเรื่องของการขายอะค่ะ พอได้ลงขายเดือนแรกเนาะก็ปิดยอดไปได้อยู่ 2 คันนะคะ เดือนที่2นะคะก็ปิดยอดไปได้ถึง 3 คันเลย พอมาถึงเดือนที่3เนี่ยนะคะปิดยอดขายได้ถึง 6 คันนะคะ ซึ่งรายได้นะคะเกือบ 40,000 เลยค่ะ ท้ายนี้นะคะน้องๆนะคะที่เป็น Sale ขายประกันรถยนต์นะคะ หรือว่ามีทักษะการขายนะคะ อยากขายลองขายรถดูนะคะ สนใจอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ทักหาพี่จุ๊บได้เลยที่ใต้คอมเมนต์นี้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย